สวัสดีค่ะ วันนี้ครูกุ๊กจะมาบอกวิธีการแช่ข้าวเหนียวดำก่อนที่จะเอาไปนึ่งค่ะ ข้าวเหนียวดำของครูกุ๊กสวยๆค่ะ สดจากทุ่งนาเลยนะคะ ครูกุ๊กจะใช้นี่เลยค่ะ ข้าวเหนียวดำหนึ่งส่วน และข้าวเหนียวขาวสองส่วนค่ะ ข้าวเหนียวดำจะนึ่งให้อร่อยต้องแช่ทั้งคืนเลยค่ะ นี่นะคะ เม็ดสวยๆเลยค่ะ ครูกุ๊กจะแช่ข้าวเหนียวดำก่อนค่ะ ทิ้งไว้ทั้งคืนเลยนะคะ เทใส่น้ำลงไปเลยค่ะ ส่วนข้าวเหนียวใหม่สีขาวนี้ค่ะ สองถ้วยครูกุ๊กจะแช่อีกตอนเช้านะคะ แช่เขาไว้ทั้งคืนเลยค่ะ ข้าวจะได้นุ่มๆนะคะ หลังจากแช่ข้าวเหนียวดำทั้งคืนเลยค่ะ ส่วนที่เหลือค่ะ ข้าวสารใหม่สองถ้วยเทลงไปเลยจ้า แช่ต่อไปอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ ค่อยนึ่งนะคะ